สวัสดีครับผม พวกผมบ่าวสกลคนสว่างแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง ฮอดเวลาแล้วครับ เพิ่นกลับไปมีความสุขอยู่บ้าน 45 มื้อแล้ว แม่นไผพี่น้อง ตามมาพี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับผม มาฮอดแล้ว
สวัสดีครับผม
โอ้ย คือ เฮ้ย เร็วๆๆ ไปขึ้น เดืองอยู่พี่น้อง มาเบิ่งใกล้ๆ นะครับ เดืองบ่ เดืองบ่ โอ้ เป็นไง โอ้ เป็นไง เดี๋ยวถามก่อนว่ากลับบ้านเฮาไปเนี่ย พออยู่พอหยังบ่
ก็ถามว่าพออยู่บ่ หรือกับคนมาต่างประเทศนะครับ กลับไปก็ไปถามว่าพออยู่ มันก็พออยู่บ้านเฮา แต่ว่าถามว่าอยู่โดนอยู่ได้บ่ ก็เศรษฐกิจบ่ค่อยดีนะครับ คันสิไปอยู่ใช้เงิน มันรายได้มันบ่มีเข้านะครับ มีแต่ออก
ไอ้
ยากครับ คันบ่มีรายได้เข้า บ่เฮ็ดงาน
คิดฮอดอิสราเอลเลยบ่
น้อย คิดฮอดเงินเดือนรอมๆ อยู่แหละครับ
ครับ แสดงว่าก็เบิ่งข่าวอยู่ดอกพี่น้อง เพราะว่าบ้านเฮาเนาะ หลายๆ ท่านก็อยากมาเฮ็ดงานต่างแดน แม่นอยู่เด้ เพราะว่าบ้านเฮามันหาเงินยากแม่นบ่
แม่น ยาก
การเป็นการอยู่ เฮาต้องแบบว่าพร้อมว่ามีเงินสักก้อนหยัง
แม่นครับ มีเงินจั่งกลับไปพักแน่
แม่น จั่งกลับครับ
กลับเมือเบิ่งบ้านเฮาแน่นะ มันสิหลงทางเข้าบ้านนะครับ อย่าไปอยู่โดนหลาย
สิถามคำนี้บัดนี้ เมื่อไหร่บัดใด อันนี้คือถามแบบให้สิ้นข้อสงสัยพี่น้อง การที่สิกลับไปพักเนี่ย เฮาต้องมีเงินเท่าไหร่ด้วย แต่ว่ามันอยู่ที่แต่ละบุคคลนะพี่น้องเด้อ ที่อันนี้คือถามว่าตัวหนุ่มนี่หมดเท่าไหร่นะกลับบ้านไป อันนี้คือขออนุญาตถาม
รวมค่าเครื่องบินนำเนาะ ทั้งเบิดน่ะ รวมทั้งเบิดทั้งค่าเครื่องบินนำเนาะ ก็ประมาณ
ไปนั่ง
เกือบสามครับ
เกือบสามพี่น้อง
รวมค่าเครื่อง
ค่าเครื่อง เกือบสาม
แม่นเดินทางครับ
สามนี่คือว่าก็คือว่าผมบอกเลย ผมตอบเลยประมาณ 300,000 แม่นบ่
แม่น
เออ โอ้ พี่น้อง
เพราะว่าเดินทางหลายไง เพราะว่าจากสกล พะเยา กรุงเทพฯ เนาะ ขับรถส่วนตัว เติมน้ำมัน
น้องมีแฟนอยู่พะเยานะครับ ไม่ได้ ไม่ อันที่ไอ้ว่าปลาคางปลาหยัง ไปสูบปลาพี่น้อง มีอยู่บ่ปลา
มี
พาไปเบิ่งดูมีบ่ โอ้ย พอได้ไปปั้นใส่กับข้าวเหนียวอีกนะ โอ้ย มาเบิ่งดู โอ้ อันนี้ของฝากหรือฝากซื้อนี่ บ่ได้ฝากเด้เนาะ
บัวล่ะ กับปลาที่ไปสูบมาครับ
พี่น้อง โอ้ย มีแต่ของแซ่บๆ ตัวนี้
ปลาเสื่อม ปลาเสื่อม ปลาสะแงงครับ
ของบ้านเฮาของแซ่บเลยครับ
นี่หนู หนู โอ้ หนูย่างแห้ง
หนูแห้งก็มีบ่ โอ้ ครับ
นี่ละ
ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้อง คือว่าไง ถามว่าอยู่บ้านนี่มีขายบ่ บ่มีแน่นอน
หายาก
หายากเนาะ บ่มี ช่วงนี้บ่มี แต่พวกปลาหมึกปลาหยังนี่มี พอมีขายอยู่
เฮ้ย ปลานี่ยังหายากเลยนี่
อันนี้ปลาหยัง
ปลาสะแงง ปลาเสื่อมเนี่ย
พี่น้อง ใกล้ๆ ครับ ปลาสะแงง ปลาเสื่อม เอา โอเค
ก็สิ
คลิปนี้ก็
แบ่งให้บ่าวสกล
มาถาม
ปั้นนำ
โอ้ ขอบคุณหลาย
ครับ
คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ เพิ่งลงมาฮอดเมื่อไหร่นะ
เมื่อวาน
เมื่อวานครับ เมื่อวาน
6 โมง
ได้ยินมาต่อเครื่อง นั่งแท็กซี่มา
เมื่อย
เมื่อยขนาด ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายประมาณนี้ครับผม กะไทบ้านเดียวพี่น้อง ไทบ้านเดียวกันละ สกลนำกัน พุ่น ครัว ครัว เอาครัวอยู่พุ่น อย่าว่าท่านนี่เนี่ย บ้านเดียวกันด้วยกันนะครับ เอา คลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะครับ เออ ขอลาไปก่อน ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณมือกลองนำ ย่างหันหลังแล้ว <laughs> พี่ครับ
เป็น โอ้ย
กายในเวทสกล
ว่าจะพี่ ขอเอง
โอ้ย พี่เวเจอร์ โอ้ย
ผมกับว่ามาแต่บ้านเพื่อนครับ
โอ้ย โอ้ย ทางนั้นแหละ ครัว ครัวอยู่นั่นแหละ ว่าไป เอา
ว่าได้ไหม
เว้านัวหัวม่วนครับ แรงงานไทยที่อิสราเอลครับพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
พอแล้วครับ
พอแล้ว